เชิญค่ะ
สวัสดีครับ
เฮ้ย
คุณมิลลี่กับคุณแจง
อุ้ยน่ารักอ่ะ
แนะนำตัวเลยฮะทั้งคู่
ชื่อมนัชนกกัญญาทิพย์ค่ะอายุ 24 ปีค่ะทำอาชีพยูทูบเบอร์ช่อง MJ Special ค่ะ
อ่า
ชื่อมิลินโพคินยินกลมนะคะ อายุ 23 ปีค่ะ ทำอาชีพเป็นยูทูบเบอร์ค่ะ ช่อง MJ Special เหมือนกันค่ะ
อ๋อทำด้วยกัน
คือทำด้วยกัน อ
เริ่มืต้นเจอกันได้ยังไงฮะ
ม
เริ่มต้นคือวันนั้นเป็นวันเกิดของพี่สาวค่ะ แล้วเขาเป็นเพื่อนกับพี่สาวเรา
อ่า
เขามีแฝดเขาเดินมาหาเรา
มีแฝด
ค่ะ
ฝาแฝด
อ่าฮะ
เขามีฝาแฝดแล้วเดินมาหาเราแล้วบอกว่ามากับใคร แล้วมาคนเดียวเหรออย่างเงี้ยเข้ามาทักทายก่อน
อ่า
แล้วก็เขา
เราไม่งงเหรอ
ก็งงค่ะวันนั้นงงอะไรคือใครแล้วแบบมานั่งด้วยแล้วบอกว่าเนี่ยชอบเต่าไหมชวนไปดูเต่าที่ห้อง
ไม่เคยเจอกันมาก่อนเลย
ไม่เคยเจอค่ะ
อยู่ดีๆจะไปชวนดูเต่า
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
คุณคิดอะไรอยู่วันนั้นบอกได้ไหมครับคุณแจง
ก็อยากชวนเขาไปแบบ ก็ชวนคุยเล่นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ปิ๊งเขา
ก็รู้สึกว่าเออชอบเขามาคนเดียว แต่ว่าเอ้ยวันนั้นเขานั่งคนเดียว
นั่งคนเดียวนั่งคนเดียว
แต่ว่าเขามากับแฟนเขา
เดี๋ยวกันนะแจงเนี่ยเราเป็นคนชอบผู้หญิงตั้งแต่เด็กแล้ว
ใช่ค่ะ
แล้วมิลินล่ะเป็นคนที่ชอบผู้หญิงอยู่แล้วไหม
ไม่เคยคิดจะคบผู้หญิงเลย
แฟนที่เราพาไปวันนั้นก็คือ
ผู้ชายค่ะผู้ชาย
ผู้ชาย
แล้วเราเข้าไปสุ่มสี่สุ่มห้าได้ดูไหมว่าเขามากับแฟน
อ๋อ
คือเขานั่งอยู่คนเดียวค่ะ
อ๋อเราก็เลยไม่รู้
ใช่ค่ะ
แล้วตอนนั้นเราก็บอกว่าเรามากับแฟนโอเคก็ไม่เป็นไรเขาก็ชวนไปดูเต่าต่อค่ะ
แล้วเราก็
อ๋อไม่สนใจด้วย
ไม่สนค่ะ
แฟนเฟอร์เลยอ๋อไม่สนใจจะไปดูเต่าจะพาไปดูเต่าให้ได้
ไม่สนใช่ แล้วตอนนั้นเราก็ไม่รู้ว่าเขาชอบผู้หญิงเขาก็อะไรวะเต่าเต่าอะไรวะอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อ
เออ
เต่าอะไรอ่ะ
ทั้งคืนวันนั้นคือเขาชวนไปดูเต่าค่ะ
เต่าอะไรแจง
อ๋อ
เป็นตุ๊กตาเต่าค่ะที่อยู่ในห้อง
คือเราจะชวนเขาขึ้นห้อง
คือจะหาเรื่องชวนเขาไป ที่ห้อง
ใช่
อ่านั่นแหละ
เรา
ใช่ค่ะ
โดยที่ไม่รู้ด้วยว่าเขาชอบสไตล์แบบเราไหม
ใช่ค่ะ
เอะอะจะชวนดูเต่าทั้งคืน
แล้วตุ๊กตาเต่าอ่ะมันพิเศษยังไงมันก็ไม่ได้พิเศษหรอก
คุณแจง อ๋อ
เขาชอบตุ๊กตาเต่า
มันเหมือนเอาอมยิ้มไปล่อแบบผู้ใหญ่
ใช
ไปไม้ตีดูอมยิ้มกินอมยิ้มกัดอะไรอย่างเงี้ยู
่ ถ กมันไม่ตรงจุดมันไม่ตรงจุดหมายเลยอ่ะของเขาอ่ะ
อันนี้ก็งงดิ
ค่ะแล้ววันนั้นเราพอจบงานวันเกิดพี่ปุ๊บแล้วก็เราไปถามพี่สาวว่า พี่พี่เนี่ยคนเนี่ยพี่แจ้งอ่ะมันชวนเปิ่นไปดูเตา เราก็ถามแบบเนี้ยแล้ว
อืม
พี่สาวก็บอกอีเหง่ามันจุมึงเข้าห้องเนี่ย
อ่า
มันชอบไม่ยิงเนี่ย
แต่ค่ะ อ๋อ
อ๋อรู้เลยทันทีว่าอ๋
เราก็เลยรู้เลย
แล้วอ๋อ
อ
อ๋อเลย
หันก็ถ้าเฮาไปดูเต่า
อืม
อ๋อ
จะได้เห็นเต่าแจงตัวกา
ถ้าไปแล้วก็
ทุกวันนี้มีเพิ่มอีกตัวหนึ่งค่ะ
อ๋อ
เออ
อ่ะ
ใช่
แล้วนี่คือตอนนั้นเราก็รู้แล้วว่าแจงมาไม่ดีไม่ร้ายกับเราแล้ว
ใช่ใช่
อืม
แล้วมันไปเริ่มกันตอนไหน
แล้วปีหนึ่งคือเราก็คุยเป็นพี่เป็นน้องเนี่ยค่ะแล้วก็
คุยเป็นพี่
เราก็โสดตอนนั้นก็อกหักแล้วเราบอกว่าไม่เอาละบอกแม่ไม่เอาละแฟนเราเจ็บเราพอแล้ว
อืม
แล้วช่วงนั้นก็คือเขาเหมือนกับว่าอ๋อเราโสดเหรอเขาก็ทักมาคุยทุกวันทุกวันทุกวัน
เออเออ
เออเราก็แบบเออผู้หญิงไม่เป็นไรหรอกคุยคุยไปเถอะอย่างเงี้ยอย่างน้อยก็เป็นพี่สาวช่วยให้เราไม่เหงาอย่างเงี้ย
อ่า
แล้วพอปีหนึ่งปุ๊บคือ เราก็เริ่มแบบว่าเออคนนี้ก็ดีนะ เราก็ปรึกษาแม่แม่คือคนเนี้ย เราคุยอยู่แต่แม่ญาติพี่น้องเพื่อนไม่คบ
อ่า
เพราะว่าประวัติเขาก็
โชคโชน
โชคโชนเหรอ
เจ้าชู้กะ
ไม่ไม่รู้คนคุยเขาเยอะเออเพื่อนเขาเพื่อนเราอ่ะรู้หมดว่า
อ๋อ
อ๋อ
เขาไปทำอะไรมานู่นนี่นั่นแต่เราอ่ะไม่รู้
อ๋อ ไม่เยอะได้ไงอ่ะเธอไปดูเต่าห้องเราป่ะ เธอไปดูเต่าห้องเราป่ะ เจอใครก็ชวนดูเต่าหมดน่ะ
เคยมีคนขึ้นไปดูเต่าห้องเราไหม
ไม่เคยค่ะคือคุยเล่นๆเฉยๆแต่ถ้าเขาไปก็โอเค
เขาจะเป็นคนแซวแซวแซวเล่นๆ
อ๋อ
เออ ก็คือ เราเพื่อนก็ต้องแอนตี้ดิ
เพื่อนแอนตี้ทุกคนห้าม
ทุกคนก็ต้องห้ามเราไม่เชื่อเพื่อนเหรอ
อ๋อ
ก็ไม่เชื่อค่ะเราเชื่อใจตัวเองว่าอ้าวในเมื่อเราเคยคบผู้ชายแล้วเรายังไปกันไม่รอดเลยใช่ไหมเราก็เลยว่าอ้าวแล้วถ้าคบผู้หญิงมันจะเสียหายอะไร
อืม ลองดู
ลองแม่ลองดูก่อนคือแล้วหลังจากนั้นมาก็ย้ายมาอยู่หอด้วยกันเวลาเราไม่ตรงกันเขาทำงานแล้วก็เราฝึกงานเราฝึกงาน8
ใช่
โมงถึง2 ทุ่มอย่างเงี้ยค่ะ
ฮะ
แล้วเขาทำงานเที่ยงตอนแรกก็เลิก2 ทุ่มแต่ว่ามันเลยกว่านั้นอย่างเงี้ยเราไม่มีเวลาเขาก็มีสังคมของเขาแบบเนี้ยค่ะ
คือติดเพื่อน
คือทำงานอย่างเดียวเลยค่ะ ทำแต่งานแล้วก็กลับมาแล้วก็นอนเขาก็ตื่นอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
คือเวลาไม่ตรง
ใช่
เวลา
กัน
ค่ะ
ไม่ตรงกันคือทะเลาะกันทุกวันเลิกกันทุกวันอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ปีหนึ่ง
เรื่องจากเวลา
ใช่ค่ะเวลาคือความผูกพันมันลดลงอะค่ะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
อืม
แล้วก็เราก็เลยถามว่าเนี่ยถ้าคุณทำงานตรงนั้นอะคือสนุกแล้วอะงั้นปล่อยเราไปเหอะปล่อยเราไปมีชีวิตที่ดีกว่านี้เหอะเราอยู่คนเดียวได้แล้วคุณไม่ต้องมาสงสารหรือว่ามาอยู่กับเราหรอกแต่เขาไม่ยอม
อืม
เขาก็พยายามที่จะง้อเราทุกวัน
หนูก็ลาออกจากงาน
ใช่
แล้วก็
อ๋อ
เขาลาออกจากงาน
มาอยู่กับเขาแล้วก็เริ่มสร้างอะไรด้วยกันเงี้ยค่ะ
ว้าว
เราออกจากงานแล้วมาทำอะไรอ่ะ
ทำ YouTube ค่ะ
YouTube
อ๋อ
คุณเปรี้ยวมากฮะ ออกจากงานเลยเพื่อเขา แล้วก็เริ่มต้นทำ
ใช่ค่ะ
YouTube เลย
ใช่ค่ะ
อ๋อเหรอ
แล้วตอนนี้สถานการณ์ YouTube เป็นไงบ้าง
ก็ดี
ก็ ดีขึ้นค่ะก็ดีใช่ค่ะ
ยอดวิวดี
ใช่ค่ะ
ที่ดีเพราะว่าเราเปิดเผยตัวทั้งสองคนเป็นแฟนกันคนก็เข้ามาดูกันเยอะๆอย่างเงี้ยเหรอฮะ
เปิดค่ะ
ใช่
ใช่ค่ะ
เป็นรายการอะไรพาไปเที่ยวอะไรอย่างงี้
อ๋อ
เป็นไลฟ์สไตล์ของตัวเองเลยค่ะช่อง MJ Special
รายการเต่า
MJ Special ก็คือมิลิน
ค่ะ
แล้วก็แจง
กับแจง
แจงใช่
ใช่
ยอดวิว
ค่ะ
Special
หน้ากาน้องยอดวิว
200,000ปลายแล้วเจ้า
subscribe 200,000เนาะ
ใช่ค่ะ sub
250,000ค่ะ
โอ้
อื
250,000
ล่ำอีเหลือ <laughs> ตอนนี้คบกันมาได้กี่ปีแล้วคะ
ม
ก็3 ปีกว่าค่ะ
นี่ถามตรงๆได้ไหมคุณก็สวยกันทั้งคู่มีผู้ชายเข้ามาจีบคุณไหม
ชุดไปเที่ยวกันสองคนอ่ะ
ก็มีแต่ส่วนมากจะจีบเขา
แล้วเขาก็จะงอนเรา
อ๋อ
ทะเลาะกันบ่อย
ทะเลาะกันบ่อยค่ะ
เรื่องที่แบบเขาไม่รู้ไงว่าเป็นแฟนกันก็จะมาจีบขอเบอร์ขอไลน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คุณมิลินสวยมากอ่ะยืนสวยเด่นตระหง่านมาเลยอ่ะ
อ๋อ อ๋อจริง ใช่
แล้วไปงอนเขาทำไมอ่ะเขาเล่นด้วยเหรอ
เราไม่ได้เล่นด้วย
ก็งอนนะพี่
มันเป็นแบบนี้พี่
ก็แฟนเราสวย
อืม
แต่เราก็บอกว่าเรามีแฟนแล้วนะอย่างเงี้ยเรามีแฟนแล้วไม่เป็นไรเขาแค่ติดตาม IG เฉยๆก็งอนคือทะเลาะกันเลยส่วนมากจะเป็นแบบทะเลาะกันแบบเนี้ย ไม่มีอะไรเยอะแต่จากแต่ก่อนที่1 ปีเราทะเลาะกันทุกวันตอนนี้คือกลายเป็นไม่ถึง10 ครั้งอะ นานๆทีจะทะเลาะกันส่วนมากจะเป็นเรื่องงานเรื่อง YouTube อะไรแบบเนี้ยค่ะ
อ๋อ
ก็อยู่กันด้วยความเข้าใจทะเลาะกันมันน่าปวดหัว
ฮะ อืม3 ปีแล้วมีอะไรจะบอกกันบ้างฮะ
ก็ขอบคุณที่แบบวันนั้นเขารอเรา แล้วก็เราก็เลือกเขาแล้ว ก็รัก แค่นี้แหละ <laughs> เขินไหมเรา
เอออ่ะ
ปกติจะไม่ค่อยบอกรักออกสื่ออะไรเท่าไหร่เพราะว่าถ้าอยู่หน้ากล้องก็จะเราเห็นแค่เนี้ยค่ะแค่กล้อง
ฮะ
แต่วันนี้คือเราอยากจะบอกว่าวันนี้เราได้พิสูจน์ให้ทุกคนให้พ่อแม่ให้เพื่อนเห็นว่าเราไปด้วยกันได้อย่างเงี้ยค่ะคือเขาอะ ตามใจเราทุกอย่างดูแลเราทุกอย่างเลย เราจะบอกว่าเรารักเขาแล้วก็อยากให้เขาดูแลตัวเองมากๆอย่างเงี้ยค่ะ เพราะทุกวันเนี้ยเขาเป็นคนตัดคลิปเองหมดเลยทุกวันทุกวันทุกวันคือนอน7 โมงเช้าอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เราก็เลยบอกว่า ขอให้เขาดูแลตัวเองเพราะว่าสมมติว่าวันหนึ่งเขาล้มป่วยมาคือเราก็แย่เหมือนกัน
อ่ะบอกหัก
อืม
แน่
<laughs>
ก็ฮัก อยากให้ดูแลตัวเอง
เออ
โชว์หวานหน่อยโชว์หวานหน่อยสิ
ขอบคุณนะเจ้าอ่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณฮะ ขอบคุณครับขอบคุณฮะฝากแฟนๆติดตาม
ค่ะขอบคุณค่ะ
MJ Special